สวัสดีครับผม คลิปนี้พามาดูอย่างใกล้ชิดนะครับอีกคลิปหนึ่งนะครับกับ เอส เค สองร้อยครับ Mark Five Super นะครับ นี่บั้นท้ายของเขานะครับ ใบแท็กนี่ ใหญ่มากครับ ใบแท็กแปดสิบเซนครับคันนี้ครับ ลุยโคลนนี่ยืนโคลนสบายๆครับ นี่ครับ ตัวเดินก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ สิบห้านิ้วครับขนาดของตัวเดินนะครับ นี่ก็ล้อนำ บุ้งกีก็ ศูนย์จุดเก้า คิว นะครับ กีครับ เกือบจะเท่ากับ รุ่นแปดรุ่นสิบนะครับ แต่ว่าไม่เท่าตัวนี้ตื้นกว่าครับ ตื้นกว่าน้อยหนึ่งนะครับ โชเฟอร์ไปทำธุระส่วนตัวนะครับ นี่ครับ ดูบูมครับ บูมอาร์มยังไม่ได้มีเสริมอะไรมากครับสมัยนี้ บูมอาร์มยังไม่มีอะไรเสริมมากเหมือนสมัยนี้นะครับผมนี่ ทุกวันนี้ก็เสริม เพราะว่ามันเกิดปัญหานะครับในระยะยาวเนี่ย หรือว่าใช้งานหนักนี่มันจะแตกนะครับ อันนี้ก็ไม่หวงไม่หวง รูปแบบในการทำนะครับอันนี้ก็นี่เอาใบแท็กมาทำนะครับเอาไว้ขูด slope นะครับงาน ขุดสระลอกคลองอะไรเงี้ย ขุด slope ก็จะสวยเลยครับเราไม่ต้องเอาปุ้งกีไปแต่งให้มัน เสียเวลานะครับขูดเอาขูดเอา จะไม่กินแรงรถด้วยครับ ว่าบุ้งกีก็ดามมาเยอะครับ ใช้ ไม่ใช่ว่าทนนะครับ ไม่ใช่ว่าใช้ทนนะอันนี้คือทนใช้ครับซ่อมแล้ว ซ่อมแล้วก็ใช้ใช้แล้วก็ซ่อม นี่ครับ กระบอกรั่ว กระบอกรั่วครับ ก็เลยทำให้ อาร์มนี่มันตกครับบูมมันตกนะครับ เวลาจอดไว้นี่จอดไว้ยกมือไว้นี่บูมมันจะตกนะครับ เพราะว่า กระบอกรั่วครับมันซึม แล้วแรงดันน้ำมันเนี่ยมันมันตกลงมาครับ นี่ อ่ะ ไปดูเครื่องครับ เครื่องหกสูบมิตซูนะครับ อ่ะดูครับ ร้อนๆเลยนะครับนี่ ก็ถังน้ำมันอันนี้ก็แบตเตอรี่ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ของคันนี้นะ อ่า นี่ครับบูม ค่อนข้างที่จะ ใหญ่ครับ เผลอๆนี่คนละสเปคนะครับ คนละสเปคกับตัวธรรมดานะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเป็น ตัวท็อปรุ่นห้านะครับ เหมือนกับซูเปอร์ กับซูเปอร์ เอ็กซ์ เอ็ม นี่แหละนะครับ ถ้าเปรียบเทียบใส่สมัยนี้นะครับ อ่ะ ฝากช่วยกดติดตามครับ สวัสดีครับ